สวัสดีคาร์ลสวัสดีวอเตอร์
Uh-huh.
กำลังเพ้นสีอยู่ใช่ไหม โอ้ไม่ ครอกโคไมล์กำลังทำเรื่องไม่ดี
Oh.
ดูสิเขาขโมยสีเขียวไปแล้ว
Ha.
และเขากำลังหนี
Ha.
ขาวไปจับขโมยกันเถอะ
Uh-huh. Ha. Huh? Huh? Hmm. Hmm. Ha.
เอาละคาร์ลได้เวลาแปลงร่าง
Hey. Uh-huh.
ดูสิเขาอยู่นั่น โอ้ไม่การจราจรติดขัดตอนนี้เราไล่จับเขาไม่ได้แล้ว
Huh? Oh. Oh.
เร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคนายต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เขาจะหนี
Hmm.
ได้คิดอะไรได้แล้วใช่ไหม
Uh-huh.
รถตำรวจงั้นเหรอ
Mm-hmm. Uh-huh.
อ๋อเข้าใจแล้วเป็นไอเดียที่ดีรถทุกคันย่อมหลีกทางให้นาย
Mm-hmm. Hey. Ha. Hey. Ha.
เอาละได้เวลาจับคนร้ายแล้ว มัวแต่วนกันแบบนี้ ลองไปอีกทางหนึ่งดีไหม ใช้ เอส ที สามพัน เลยซุปเปอร์ทรัค แม่เหล็กเป็นความคิดที่ดี
Ha. Hey.
ถังสีทำมาจากโลหะนั่นหมายความว่าแม่เหล็กจะดึงมันเข้ามาได้ มันได้ผล
Oh.
เย้
Hmm? Oh.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคทีมเริ่มงานได้อีกครั้ง ซุปเปอร์ทรัค
Oh. Huh?
นายมีอะไรบางอย่างติดอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะ
Mm-hmm.
อ๋อเข้าใจแล้วมาทิลด้าและเจอรี่กำลังจะเริ่มแข่งกันแล้ว นั่นเสียงแตรรถของใคร โอ้ไม่นะโครโคไมเจ้าจระเข้มาที่นี่ด้วยดูเหมือนเขาอยากจะแข่งด้วยนะ
Mm. Hmm. Hmm. Mm-hmm.
ฉันรู้ว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ครับ
Hey.
แปลงร่างกันเถอะ
Uh-huh.
อะไรเหรอ
Mm-hmm. Uh-huh. Ha. Hey. Ah. Huh. Huh?
อย่าเพิ่งมั่นใจนายอาจวิ่งเร็วไม่พอก็ได้
Hmm. Huh? Uh-huh. Mm-hmm.
รถแข่ง Super Racing Car
Ha.
เยี่ยมเลย
Uh-huh. Uh-huh.
ว้าวรถพวกนี้เร็วมากๆเลย
Hey. Mm?
โอ้ไม่นะโครโคไมล์กำลังทำอะไรบางอย่าง โหเกือบไปแล้ว เฮ้ยนั่นมันไม่แฟร์เลยนะ
Oh. Mm?
Huh.
พวกนายเป็นอะไรไหม
Mm.
แย่มากเลยนะโครโคไมล์
Uh-huh. Uh-huh. Oh. Hmm. Huh? Hmm.
คิดอะไรออกแล้วใช่ไหม
Hey. Hmm. Hey.
แบบนั้นล่ะซุปเปอร์ทรัคนายไล่ทันแล้ว
Hmm. Uh-huh.
นายเล็งเป้าไปที่แอ่งน้ำใช่ไหม ตรงเป้า เย้ยินดีด้วยซุปเปอร์ทรัค ฉันคิดว่าเจอรี่และมาทิลด้ากำลังโกรธนายนะโครโคไมล์ ขอบคุณซุปเปอร์ทรัคสำหรับการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมกันเถอะ ซุปเปอร์ทรัคอ๋อเข้าใจแล้ว ฮ่าฮ่าทำได้ดีมากเลยครับ